และนอกจากนั้นวันนี้เรายังมีเรื่องของเขาเรียกว่าการแก้ปัญหาเรื่องของนอมินีหรือว่าสินค้าที่เข้ามาในประเทศไทยด้วยนะคะเพราะว่าทุกวันนี้เราจะเห็นแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยที่เขามีการขายสินค้าออนไลน์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวและเราก็เป็นลูกค้าเขาด้วย
อืม ครับ อืม ใช่ไหม
มีการซื้อสินค้าอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเขาก็มีมาตรการออกมาเช่นกันในการที่จะ
ครับ
ดูเรื่องของสินค้าที่ถูกต้องตามกฎหมายคุณภาพต่างๆรวมทั้งเขาเรียกว่าการเข้ามาเนี่ยมันจะมีหน้าร้านไหม
อืมก็
เออมันต้องมีหน้าร้านที่ไทยด้วย
ก็คือต้องเขาเรียกว่าต้องดูหลายๆส่วนเนาะดูหลายๆส่วนเพื่อแบบป้องกันอะไรหลายๆอย่าง ส่วนของผมนะครับในในช่วงที่เราเนี่ยเตรียมความพร้อมในเรื่องของปีใหม่แล้ว
ค่ะ
ผมมีสถานที่ท่องเที่ยวกิจกรรมดีๆๆในช่วงของใครที่กำลังหาว่าจะไปเขาน์ดาวน์ไหน สิ้นปีไปเที่ยวไหนเดี๋ยววันนี้เรามาแนะนำกันด้วยนะครับแต่ในเรื่องแรกเราไปดูเรื่องนี้กันก่อนครับเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านได้มีการเตรียมในเรื่องของการแถลงผลงาน สาม เดือนนะครับแล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยเป็นโอกาสของไทยสามารถทำได้จริงอย่างแน่นอนนะครับซึ่งทางโฆษกรัฐบาลก็ได้ออกมาเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้ติดตามนะครับการถ่ายทอดสดรัฐบาลเตรียมแถลงผลงานนะครับรอบ เก้าสิบ วัน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสไทยทำได้จริงในวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทางช่อง สอง NBT ทู เอช ดี ครับ ซึ่งนายจิรายุห่วงทรัพย์นะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านได้ออกมาเปิดเผยว่าวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับที่ห้องประชุมใหญ่ณสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีนะครับจะมีการแถลงผลการดำเนินงานของทางรัฐบาลในรอบ สาม เดือน แล้วการกำหนดทิศทางของประเทศไทยในปีหน้าเพื่อให้สามารถแข่งขันกับทุกประเทศทั่วโลกได้ซึ่งก็จากการรายงานของส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับก็เห็นพ้องกันว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยครับพี่กุ้งจะเป็นปีทองของประเทศไทยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านธุรกิจด้านการท่องเที่ยวด้านการเกษตรอุตสาหกรรมและการลงทุนในประเทศต่างๆที่มีโอกาสนะครับที่จะทำให้
ค่ะ
จี ดี พี ของประเทศไทยเนี่ยเติบโตได้มากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะนะคะนี่ก็คือเป็นการแถลงเรื่องของผลงานรัฐบาลด้วยนะคะในรอบ เก้าสิบ วันกันด้วยนะคะและนอกจากนี้ก็จะยังเป็นการมอบนโยบายเรื่องของการบริหารราชการแผ่นดินของท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะภายใต้หัวข้อที่ว่า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสไทยทำได้จริงนั่นเองนะคะหรือว่า สองพันยี่สิบห้า Empowering Thais นะคะ A Real Opportunity นั่นเองซึ่งก็เป็นผลงานที่ต้องบอกว่าเป็นแบบเป็นรูปธรรม
ครับ
นะคะแล้วก็ใน เก้าสิบ วันเนี่ยรัฐบาลเขาทำอะไรไปบ้างแล้วก็ผู้ที่เข้าร่วมนะคะในการที่จะแถลงนโยบายในครั้งนี้ก็จะมีทางคณะรัฐมนตรี หัวหน้าส่วนราชการระดับกระทรวง ระดับกรม แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดด้วย แล้วก็มีผู้บัญชาการเหล่าทัพ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หัวหน้ารัฐวิสาหกิจ ผู้บริหารองค์การมหาชน แล้วก็สื่อมวลชนเข้าร่วมงานกว่า ห้าร้อย คนกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นการแถลงผลงานด้วย แล้วก็จะได้รู้ว่า จริงๆแล้ว เก้าสิบ วันของเราเนี่ยทำได้จริงๆนะคะท่านนายกเองนะคะ
ใช่ครับเพราะว่า เก้าสิบวันที่ผ่านมาต้องต้องยอมรับเลยว่าทางรัฐบาลเนี่ยมีผลงานออกมาเยอะมากนะบางทีหลายๆคนอาจจะตามไม่ทันว่าทำอะไรบ้างเดี๋ยวนี้แหละจะมีการแถลงนะครับแล้วก็เป็นการสรุปว่าที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับส่งผลดีต่อประเทศไทยอย่างไรบ้างแล้วก็เป็นโอกาสทองรวมไปถึงว่าในปีหน้าเนี่ยปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรานะครับจะเป็นโอกาสดีของประเทศไทยที่สามารถทำได้จริงๆนะครับซึ่งรัฐบาลก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับร่วมติดตามงานแถลงข่าวนะครับงานแถลงผลการดำเนินงานของทางรัฐบาลในรอบ สาม เดือนแล้วการมอบนโยบายการบริหารราชการแผ่นดินของนายกรัฐมนตรีครับซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดนะครับทางช่อง เอ็น บี ที ทู เอช ดี นะครับแล้วก็ Facebook Live นะครับ เอ็น บี ที ทู เอช ดี เวลา สิบนาฬิกา